แหน่ แต่ต้องต้องรอให้มืดหน่อยนะถึงจะมีแสงสวยดี เออเราอยู่ห้องเบอร์ห้าเนาะไอ้ข้างหลังนี่น่าจะไม่ใช่ห้องเช่าหรอกน่าจะเป็นห้องที่เขาอยู่เองมั้ง เนาะแต่ข้างหลังนี่ก็จะไม่มีอะไรละ
ไอ้คนน่ารักมากเลยนะ
เออ
คนน่ารักมาก
แล้วก็จะมีห้องครัวให้ใช้ อืม เออมีแค่ห้าห้องเอง อ๋อมีถ้วยชามกะละมังให้ใช้ นี่นะ
มีมีไมโครเวฟด้วยนะโอเคเลย
เออ โอเคนะมีไมโครเวฟด้วยไม่ว่าเราจะเอาอะไรมาทำกินได้หมดเลยดีกว่า
อันนี้น่ารักมากเลยนะ
อืมทำกับคงกับข้าวกินเนี่ยเดี๋ยวนี้
อืมน่ารักน่ารัก
เนี่ยจะเป็นที่นั่งทานอาหาร คือว่า ก็ทำให้แบบ
น่าจะเป็นน้ำแข็งนะ
อันนั้นนะสไตล์อะไรเขาเรียกว่าอะไร ก็สวยดี นี่เขาก็มากันนะห้องเต็มทุกห้องนะวันนี้เราก็ได้ห้องเบอร์ห้านะ ก็เขาก็จะมีจักรยานให้ปั่น เล่นนะตอนเย็นๆก็จากนี้ไปทะเล ก็สามร้อยเมตร เดี๋ยวตอนเย็นๆต้องค่อยไปดูแต่ตอนนี้แค่บ่ายสองครึ่งเองนะ เราจะไปนั่งพักในห้องเราก่อน นี่เราก็ได้ห้องนี้มีที่จอดรถให้อย่างดีเนาะ มีที่จอดรถให้เลยแล้วก็ในห้องติดกันเลยนะ โอเคเดี๋ยว ไปดูในห้องกันนี่ห้องเบอร์ห้า เอาแมวมาได้นะถ้าแมวก็ต้องเพิ่มอีกหนึ่งร้อยบาทแล้วก็ถ้ามีเด็กมาก็เด็กคนละสองร้อยห้าสิบนะเลยแล้วก็เอาห้องแบบ เอ่อห้องสองคนเพิ่มเด็กหนึ่งคนแมวหนึ่งตัว นี่ในห้องก็ ทำอะไรอ่ะ กินข้าวแล้วโอ้ กินอย่างเดียวแล้ว นี่ในห้องก็มีโทรทัศน์มีตู้เย็นด้วยนะ กาน้ำร้อนมีกาแฟกินฟรี อืม ห้องก็ประมาณนี้มีแอร์นะข้างหลังก็เป็นห้องน้ำ อืม ห้องน้ำกว้างมาก นี่จะเป็นที่อาบน้ำเดี๋ยวข้างล่างก็จะเปิดอย่างนี้ได้นะ ก็ถือว่าโอเคทุกคน ห้องน้ำก็สะอาดนะมีผ้าขนหนูให้ด้วย อืมด้านหลังก็ จะเป็นวิวประมาณนี้นะข้างหลังก็จะ เป็นป่า อ่ามีกระจกสองใหญ่ด้วย ก็โอเคทุกคนราคาคืนละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะ แล้วก็เพิ่มเด็กหนึ่งแมวหนึ่งก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทต่อคืนก็โอเค ว่าไงจะไปไหน มานอนเถอะมา มามานอนดูทีวีนี่นี่มาเนี่ย มานั่งเล่นมา บรรยากาศดีนะอยู่ในห้องก็มองข้างนอกไปโอ้ ลมเย็นดี อ่าโอเคทุกคนตอนนี้ เราก็จะ นำจักรยานที่เขาให้เนาะก็จะขี่ไปที่หาด ที่ทะเลนะ ก็สามร้อยเมตรเขาจะมีจักรยานให้ปั่นฟรีด้วยนะ ก็โอเคนะทุกคนไม่ไกลจากที่พักเรานะแค่สามร้อยเมตรเองเนาะนี่ข้างหน้าเราก็เป็นทะเลแล้ว ไปเราไปดูกันนะครับ
สวยเลยพี่
ดูดูดูบรรยากาศกลางคืนนี่นะห้องที่เราอยู่ห้องที่เราพักคืนนี้
ข้างล่างเราจะเห็นสวยไหม
ตอนนี้เราก็จะกำลังจะกินหมูกระทะนะสั่งมาชุดละห้าร้อย พร้อมเตาถ่านฟรีนะ นี่นะนี่เปิดไฟอย่างเงี้ย สวยมากทุกคนกลางคืน
สวยมาก
อืม สวยมากเราไปดูตรงป้ายเลยนะ ห้องครัวเขาเปิดไฟกลางคืนนี่คือสวยมากก่อน ไปนี่นะห้องเต็มทุกห้องเลยนะ ก็มีแต่ห้องเราที่กินหมูกระทะอยู่นะเขาก็ มีใครกินเลย นี่นะมันจะทำให้ที่นั่งเล่นสวยมากนะ ไปพาทุกคนออกไปดูตรง ป้ายตรงนี้นะเปิดไฟแล้วมันสวยดีเนาะ วิวสวย อากาศเย็นมาก ลมแรง มีคนออกกำลังกายด้วย อืม สวยมาก นี่ตอนเช้านี่น้ำขึ้นเนาะ เมื่อวานนี้เราเดินไปถึงนู้นได้นะ แต่วันนี้เดินไม่ได้แล้ว นี่ถ้าจะเล่นน้ำก็นี่คือจะเล่นตอนเช้าๆงี้นะ น้ำก็จะใสดีหน่อย อืมเมื่อวานนี้น้ำลดไปถึงนู้นเลยถึงเขื่อนนู้นเลย นี่มีเรือมาแล้วเรือมาแล้ว เล่นว่าเล่นน้ำปะ เดี๋ยวนะ เออ สวยดีสวยดีนะเรือกำลังวิ่งกันนะเรือประมงวิ่งกัน
ลงไปเล่นน้ำเล่นได้เหรอเก่งๆ
แต่ตอนเช้าอย่างนี้ก็คืออากาศดีนะทุกคนนี่เราก็มีแต่เรานะไม่มีใครวันนี้เลยแบบ น้ำขึ้นเยอะเหมือนกันเนาะถ้าถึงนี่เลย โอเคสำหรับทริปที่เรามาพักหนึ่งคืนที่ อะไรอุ่นไอเล รีสอร์ทเนาะตรงที่ใกล้ๆชะอำนี่เลยนะ อำเภอชะอำนี่นะก็คืนละ เจ็ดร้อยห้าสิบเนาะรวมเด็กรวมแมวรวมทุกอย่างก็หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทเนาะทุกคนก็โอเคนะนี่ก็อีกวัน หนึ่งรุ่งขึ้นวันเช้า แล้วก็มาเดินเล่นตรงทะเลนี้ได้นะเราสามารถปั่นจักรยานมาได้หรือว่าขับรถตัวเองมาก็ได้เนาะจากที่พักเราก็ ห่างกันอยู่แค่สามร้อยเมตรนะครับบอก เออเราก็ปั่นจักรยานมานะโอเค โอเคสำหรับ ในวันนี้คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปเที่ยวไหนกันนะเราติดตามชมกันแล้วกันนะครับสำหรับในวันนี้ก็ ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีทุกคนนะครับ สามารถเล่นน้ำได้นะทุกคนเนี่ยเพราะว่า น้ำขึ้นอย่างนี้นะ เมื่อวานตอนเย็นก็เล่นไม่ได้เพราะว่าน้ำมันลดไปถึงนู่นเลย โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ตอนนี้เราก็จะกลับกันเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็ เจ็ดโมงเช้า แล้วเราจะเช็คออก เราจะเช็คเอาท์น่าจะประมาณสามไม่เกินสามโมงเช้านี่นะเพราะว่าเราต้องกลับไปทำธุระเราอีกนะครับ โอเค ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีทุกคนครับ